ก็ถึงกับต้องต่อสแตนนั่งซ้อนกันบนเวทีเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะราวกับเปิดตัวทีมฟุตบอลเลยนะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะคือทัพศิลปินทั้งบอดี้สแลมโปเตโต้เคลียร์ค็อกเทลพาราด็อกซ์ปามี่และอินสติ้งรวมถึงยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เตรียมขึ้นคอนเสิร์ต G สิบเก้า ร่วมกันในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เห็นหน้ากันแล้วแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าทำไมบัตร หกหมื่น ใบโซเอาตั้งแต่ขายวันแรกเลยคุณกวินภพ
เยอะมากนะคุณกันดา
และนี่ ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ขายหมดภายในวันแรกเลยนะคะ
ครับ
นี่เป็นศิลปินร็อกแถวหน้าทั้งนั้นเลยค่ะ นอกจากจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองการก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบ ของ Genie Records ในฐานะค่ายเพลงร็อกนะคะ ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในยุคนี้ ก็ยังหวังสร้างกระแสให้วงการเพลงนั้นคึกคักด้วย ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาต้องต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งเรื่องของรายได้ รวมถึงช่องทางการจัดจำหน่ายผลงานที่ก็ลดน้อยลงไปทุกทีค่ะ
ก็ไม่ใช่คำถามเมื่อกี้ด้วยในสคริปต์อะ
เออผมก็รอตอบอยู่นะครับ เอาชาวล็อกเราก็ต้องสบายๆนะครับ ชาวล็อกเราก็
เมื่อกี้พี่จะไปไหนนะพี่ปั้นใช่ไหม
ไอ้ เอาปั้นปั้นไอ้ปั้นไอ้ปั้นรับไปหน่อยรับไปหน่อย
นะฮะจริงๆแล้วมันเป็น วันนั้นเนี่ยจะเป็น วันของทุกคน วันของทุกคนที่จะร่วมทำให้คอนเสิร์ตมัน สมบูรณ์แบบที่สุด คอนเสิร์ตมีคนเล่น ก็ต้องมีคนดู คนเล่นเต็มที่ คนดูเต็มที่
ทุกคนโหยหาอะไรที่มันเป็นรูปธรรม จริง ๆ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ทุกอย่างมันมันรวดเร็ว มันอยู่ในอากาศนะครับ โชคดีที่ การรวมตัวครั้งนี้มันมีความหมาย มันเลยทำให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราได้ไปดูคอนเสิร์ตแบบสด ที่ไม่ได้ผ่านแบบ ผ่านโซเชียลอะไรเงี้ยครับ คือโซเชียลมันก็ดีนะ แต่ว่าการที่มาดูสดเนี่ยมันก็ได้สัมผัสความรู้สึกแบบโดยตรง ดีใจที่เหมือนยังยังมีคนให้ความสำคัญมากกว่าครับ ในมุมผม
สำหรับความอยู่รอดของค่ายเพลงนะคะ แน่นอนว่าไม่เพียงเกิดจากคุณภาพศิลปิน แต่ว่ายังอยู่ที่การปรับตัวให้ไวในวันที่สื่อเปลี่ยนไปนะคะ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ายร็อกหน้าใหม่นะคะ ก็แจ้งเกิดเพลงของศิลปินร็อกทั้งอย่างคุณไทยธนาวุฒิค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องเผชิญกับการเข้ามาของแผ่นผีประเทืองนะคะ ที่ก็ก๊อปปี้ทั้งชื่อเพลงแล้วก็ผลงานวางขายกันเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม กว้างขวางเลยล่ะค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ถือว่าผ่านมาได้ แล้วก็ด้วยการปรับตัวนี่แหละค่ะ แล้วก็หารายได้ทางอื่นเนี่ยมาช่วยกันทดแทน ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถดึงดูดศิลปินมากฝีมือจากค่ายอิสระให้มาร่วมงานด้วย ทั้ง Big Ass Body Slam และ Retrospect ก็ด้วยกลยุทธ์ปกครองแบบไม่ปกครองนี่แหละค่ะ ให้อิสระในการทำงานให้มากที่สุด และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้วงร็อกพี่ใหญ่อย่าง Paradox ที่อยู่ยาวนานมาถึง สิบเจ็ด ปี จากที่เคยกังวลนะคะว่าจะเสียตัวตนเมื่อขึ้นมาจากใต้ดินมาสังกัดค่าย แต่ว่ากลับไม่เป็นอย่างที่คิดละค่ะ
จะกลัวว่าแบบวิมาแล้วจะเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ โดยเฉพาะพวกเรามาจากพวกแบบใต้ดินทำอินดี้จะยิ่งกลัวหนักแต่พอทำงานจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยแถมยังมีทุนสนับสนุนที่มากขึ้นแล้วก็ให้ทำงานเต็มที่เลยโดยคำสั่งว่า ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยทำที่ตัวเองชอบนี่แหละแล้วเดี๋ยวทางค่ายช่วยดึงเจรไนสิ่งต่างๆเอามาตีแผ่ให้เองการที่ปล่อยให้วงดนตรีทำงานเองเนี่ยมันทำให้วงดนตรีมั่นใจแล้วก็มีความสุขในการทำงานความสุขเนี้ยมันจะออกถ่ายทอดมาทางบทเพลง
เป็นเทศกาลดนตรีที่มีศิลปินมากถึง ยี่สิบ วงบนเวทีเดียวกันค่ะ การวางแผนทั้งการจัดให้โชว์เลื่อนไหลก็สำคัญนะคะ นับจาก G สิบหก คอนเสิร์ตครบรอบค่ายเมื่อ สาม ปีก่อน ก็ที่ใช้เวทีรางเลื่อนขนาดใหญ่เพื่อให้เซตเครื่องดนตรีแบบที่วงต่อวงได้ต่อเนื่องค่ะ ปัญหาแบบนั้นมีนะคะไม่น้อยเลยนะคะ ครั้งนี้เขาก็เลยปรับเปลี่ยนนะคะ เพื่อที่จะให้แสดงเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ก็มาใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละค่ะ คอนเสิร์ตก็จะจัดในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ